เราใจบุญเราไปเอาของให้คนอื่นแล้ว ในเมื่อไม่มีคนเอาเราลองเอาของอื่นมากินเล่นนะครับ นี่คือสภาพที่ผมได้ อยู่ก่อนเริ่มต้น <laughs> แล้วเจอพี่เบคบอยด้วย น่าจะตัวจริงมั้ง ทุกคนดูร่างกายของผมสิ ไปที่รอที่สมผล ผมรออยู่ตรงนั้น ทุกคนดูสิ่งที่ผมทำได้ พี่เซ็งมายัง What the ใช่ มันคือสิ่งที่น่าเกลียดที่สุด ทุกคนดูสิครับ เออ แล้วถ้าเกิดผมถามว่าทำไมผมเวลตัน คุณสังเกตคลิปที่ไม่ได้ลงคิงพีทมาเป็นเวลากี่เดือนแล้วเหรอครับ คุณ ใช่ ใช่ มาเลยยังพี่ พี่ดูนี่นะ ขึ้นมาสิ ติดทะเล ทะเล ทะเลคือตัวอันตรายของเขา พี่เซ้งดูนี่นะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เปลี่ยนจากร่างเป็นจากผล หมาป่ากลายเป็นผล เสือ เท่ไหม <laughs> พูดให้มันดีๆหน่อย ต่อไปก็ผลชัปเปอร์แล้วกัน ผลโซออนทั้งนั้นเลยดีกว่า อี ว้าตบบังคาว้าอุ้ย อุ้ย เดินบนหลังคา เอาเฮ้ยพี่ อยากทำชัปเปอร์เวอร์ชันถือดาบอะทำไม่ได้อะ <laughs> เออพี่ มีดาวมาจากคอผมช่วยด้วย เอาดึงออกให้หน่อย <laughs> ช่วยด้วย ต่อไปผลอะไรเนี่ย ผลอะไรวะ <laughs> ผลที่ทุกคนเกลียดที่สุด แฮชแท็กผมอยากใช้ผลบอมครับ ไม่ได้อยากใช้ผลอื่น แต่ผลนี้บินไม่ได้ผมเลยรับไม่ได้ครับ แค่นั้นแหละ ผลนี้มันดีนะตอนเลิกกันอะผมอยากกลายร่างกลายเป็นสัตว์ว้าว อุ้ย เสือบินได้ เสือบินได้ เสือบินได้วันนี้พี่บิ๊กบอยวันนี้ครับพี่ ผมเป็นเสือบินได้วันนี้ครับพี่บิ๊กบอยวันนี้ครับพี่บิ๊กบอยผมเป็นผลเสือยิงทรายได้ <laughs> พี่เบกบอย ดูนี่ ผมเป็นผลเสือยิง เอ้าก็ ผมเป็นผลเสือที่ พี่เซ้งรอพี่เซ้งอยู่ก่อนเลยเดี๋ยวบินไปหา โอเค เดี๋ยวบินไป พี่ได้เห็นความประหลาดของผลเสือยัง ผมว่านะ เราคงมีคลิปใหม่แล้วล่ะ คลิปทำยังไงก็ได้ให้เกมนี้ดูแปลก ผมไปรอเกาะ50นะ ไม่เห็น ผมพูดเลยผมบินมา พี่เซ้งไม่เห็นก็แย่แล้วเป็นเสือบินมาซะขนาดเนี้ย โคตรเด่นเลย อยู่ตรงเวล50อยู่เวล50อย่าซุปเปอร์ไซย่า <laughs> แถมขาจมดินด้วยนะประเด็นนะ ต่อไปก็ผล เอากินผลทรายให้มันหมดไปเลยแล้วกัน ไป ต่อไปก็ผลน้ำแข็งนะครับ เสือเดินบนน้ำได้ <laughs> ผมว่ายน้ำได้ครับ ผมว่ายน้ำได้ เสือชนิด อะ กดวิ่งนะ ไม่ได้กวนพยายามให้เป็นเสกตาม ทำเพื่ออะไร คุณทำเพื่ออะไร ฮัลโหล คุณทำเพื่ออะไร คุณทำเพื่ออะไร ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ อืม อยากจะเห็นเสือเกียร์สองอะ อยากจะเห็นเสือเกียร์สอง พี่เซ็งดูนะ เกียร์สอง พี่เห็นแล้วมาจากหน้าไหมตะเกีย โจ โจ ฮะ อือตด อะหนึ่งสองสามไป พี่โซไปอะ <laughs> ตกลงทะเล พี่แสงดูดิ ดูดิ ต่อไปนะครับ เสือเกียร์สี่ กินเฟรนช์ฟรายเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ กิน ทุกคนจงดูไว้ เสือเกียร์สี่ อุ้ย พี่เซ้ง ดูแขนเสือนะ แขนหัก เออแต่ตัวมันได้นะ ความจริงมันก็ได้อยู่ มั้งนะ เออแต่ร่างนี้ก็เท่ดีนะ มองจากข้างหลังอะ ติโอบรันโด นี่เนี่ย เตะ ไม่ห้ามบูดด้าของจริงมันต้องเป็นหมัดเหลืองอะ เออ แค่นั้นแหละ ไปฟาร์มเหมือนเดิมดีกว่า ไปเล่น ROV กันไหม ผมบักพี่ มันเล่นไปแล้วอะ มันไม่อยากกลับไปเล่นอะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว